รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งกันตามสบายลงถนน ลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลย ไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นล้วนเกิดจากฝีมือมนุษย์ค่ะทั้งเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆและที่เห็นได้ชัดในชีวิตประจำวันนะคะนั่นก็คือการบริโภคโดยทำให้เกิดทั้งขยะมูลฝอยและส่งผลกระทบต่อน้ำเสียทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งวันนี้ค่ะรายการโลกใสไร้ขยะจะพาคุณผู้ชมมาดูองค์กรองค์กรหนึ่งค่ะที่ถือว่าเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมโดยเริ่มจากหน้าบ้านเลยนะคะเขาจัดที่ทำงานให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามมื้อกลางวันก็สำคัญค่ะเขาให้พนักงานในที่ทำงานนะคะได้มีการคัดแยกขยะแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ จากธรรมชาติแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นอกจากนั้นความร่วมมือขององค์กรที่เข้มแข็งโดยทำให้พนักงานได้มีส่วนร่วมได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมโดยโครงการที่นำขยะมารีไซเคิลต่างๆมากมายถือว่าเป็นหน่วยงานที่น่าสนใจวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
สำหรับบริษัทยิปอินซอยนะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก เพราะว่าด้วยการที่คนเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับการทำงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่ในองค์กรเนี่ยวันหนึ่งหลายชั่วโมงมาก ถ้ามันอยู่ในบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ ก็เชื่อว่าคนทุกคนก็น่าจะรู้สึกมีความสุขที่จะมาทำงาน
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน
ในเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับองค์กรเราผ่านงานในความรับผิดชอบของทุกหน่วยงานนะคะบรรยากาศภายในอาคารสำนักงานก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้สำนักงานโดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารซึ่งเครื่องเหล่านี้ปล่อยทั้งพลังงานความร้อนรวมไปถึงสารพิษบางอย่างที่มัน ไม่ดีต่อสุขภาพเราปลูกต้นไม้ต้นไม้ดูดสารพิษต้นไม้คลายน้ำภายในอาคารเนี่ยยิบอินซอยทำมาสิบกว่าปีแล้ว โครงการยิบอินซอย Less Waste เนี่ยเราเรียกภาษาไทยว่าโครงการเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์นะคะจุดนี้เป็นตัวที่เรามองว่าเราเองสามารถที่จะรับผิดชอบดูแลในเรื่องขยะได้จริงๆไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถหรือสปิริตอะไรมากมายแค่เรามองว่าขยะมีประโยชน์ อาจจะไม่ได้เห็นว่าเราจะเอาขยะมาทำประโยชน์กับตัวเองอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามองเห็นว่าเดี๋ยวคนเก็บขยะเขาเอาไปใช้ได้เอาไปขายได้แค่นั้นน่ะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ได้แล้วนะ แล้วเราจะเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ได้ยังไงเริ่มจากเรื่องของการจัดการขยะเศษอาหารก่อน เพราะว่าขยะเศษอาหารเนี่ยถ้าดูจริงๆแล้วในกลุ่มสถิติของขยะอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยมีปริมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งของขยะอื่นๆ แต่เรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากกว่านั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตจากจานอาหารของเราเมื่อเหลือเป็นเศษอาหารแล้วเนี่ยจะไม่มีใครอยากจะไปจับต้องและขยะตรงนี้เนี่ยถ้าเราปล่อยให้เน่าเหม็นถ้าเราไม่ได้ดูแลตั้งแต่เรื่องของการคัดแยกออกมาเนี่ยเขาอาจจะไปทำให้ขยะอื่นๆเสื่อมมูลค่าลง เราเอาขยะเศษอาหารที่มีเนี่ยมาผ่านกระบวนการในการจัดการหมักแล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมในการหมักให้เขาเกิดการย่อยสลายที่สมบูรณ์จนกระทั่งได้เป็นวัสดุปรับปรุงดินหรือมีคุณสมบัติแบบปุ๋ยเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็นำ ดินปุ๋ยที่ได้เนี่ยไปบำรุงต้นไม้ในบริเวณที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าจะตรงพื้นดิน บริเวณกำแพงดาดฟ้ารวมถึงแน่นอนในอาคารของเราเราจะมีต้นไม้ อยู่โดยทั่วไปเมื่อมาถึงที่ทำงานแล้วก็อยากให้ทุกคนสดชื่นอยากให้ทุกคนมีที่ที่พักสายตาได้ การจัดการขยะเศษอาหารให้เป็นดินอุดมที่สามารถเอามาบำรุงต้นไม้ของเราได้เนี่ยนะคะเราทำเรื่องพวกนี้อยู่เป็นปีทำในชีวิตประจำวันทำกันทุกวันนะคะเรากำหนดวันพุธซึ่งเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นพุธปลูกวันพุธนี้เป็นเรื่องของการที่เราประชุมทีมงานด้วยการเปิดโอกาสทำเวิร์กช็อปก็คือการสัมมนาเชิงปฏิบัติการแบบลงมือทำนะคะก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาฝึกเข้ามาลองจัดการขยะแล้วก็มาเรียนรู้เทคนิควิธีการดูแล สภาพแวดล้อมที่ทำให้ขยะเศษอาหารย่อยสลายให้กลายเป็นดินอุดมที่สมบูรณ์พอที่จะเอาไปบำรุงต้นไม้ได้นะคะรวมไปถึงเราเองเนี่ยยังขยายผลไปสู่การสร้างเกษตรกรพาร์ทไทม์ก็คือคนที่ ได้เรียนรู้จากกระบวนการจัดการดินให้ มันมันสามารถที่จะนำไปเพาะปลูกได้อะไรก็ตามที่เหลือใช้นะคะก็เอามาเป็นประโยชน์ได้
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
อันนี้จะเป็นถังใส่เศษอาหารนะคะที่พนักงานบริโภคตอนเช้า เราก็จะมาชั่งน้ำหนัก แล้วก็ดู ตรงนี้จะเป็น ตาราง ชั่งน้ำหนักเพื่อที่จะบันทึกว่าในแต่ละวันมีเศษอาหารเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นห้องที่สำหรับ ใช้ในการ ทำปุ๋ยนะคะ ตรงนี้เราจะมีถัง ที่วางถังเปล่านะคะ กับที่วางถังสำหรับใส่เศษอาหาร ซึ่งแม่บ้านเนี่ยค่ะ ในแต่ละโซนในแต่ละชั้น เมื่อได้เศษอาหารมาแล้ว ก็จะทำตามสเต็ปก็คือชั่งเสร็จแล้วก็ บันทึกที่บอร์ด แล้วก็วางตรงนี้ เศษอาหารที่ได้มาเราก็จะใส่เครื่องเนาะ อ่า ตรงนี้จะเป็นเครื่อง เราก็จะกดสตาร์ท อันนี้จะเป็นเครื่องสำหรับทำปุ๋ย โดยเครื่องนี้นะคะ ข้างในเราจะโหลดของแห้งเอาไว้ ก็คือคอมโพส คอมโพสจะประกอบไปด้วย ขี้วัวกับดินก้ามปู นี้เสร็จแล้ว เศษอาหารที่เราได้ เราก็จะทำการใส่เครื่อง อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอา เ, เศษอาหารที่เราผสมแล้วเราจะออกจากเครื่องนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเราก็ยังจะมองเห็นเป็นเป็นผักเนาะ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กล่องหมักปุ๋ย ซึ่งเรายังจะมองเห็นว่าเขาจะมีพวกพวกพริกพวกอะไรอย่างนี้อยู่ อันนี้หน้าตาคือเขาผสมกับคอมโพสแล้ว นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝา กล่องนี้จะเป็นกล่องหมักปุ๋ย คือวันที่เราใส่จนเต็มเนี้ยค่ะ ให้นับเป็นวันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราเต็มแล้ว เราก็จะติดลาเบลนะคะ ถามว่าติดเพื่อทำไม ติดเพื่อให้รู้ว่าเราจะเริ่มนับเป็นวันที่หนึ่ง วันนี้เต็มกล่องเนาะเราจะนับเป็นวันที่หนึ่ง อีกเจ็ดวันเราจะมาเปิดกล่องนี้ดูแล้วเราก็จะกลับจากข้างล่างขึ้นข้างบนเพื่อดูว่าระบบการย่อยเขาสมบูรณ์หรือยังนะคะกล่องนี้จะใช้เวลาประมาณสิบสี่วันถึงยี่สิบวันก็สามารถออกมาใช้เป็นปุ๋ยในการเพาะปลูกได้แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างปุ๋ยนะคะที่ทำสำเร็จแล้วก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าจะไม่มี พวกผักหรือว่าเม็ดข้าวแล้วค่ะเพราะว่าเป็นการย่อยสลายที่สมบูรณ์แล้วแต่ที่เรายังเห็นอยู่ว่าเป็นกระดูกเพราะว่าตัวนี้เขาจะย่อยสลายช้านะคะ ถามว่าเอามาทำได้ไหมได้รวมทั้งพวกกระดูกเล้งก็ใช้ได้นะคะ ส่วนการดูว่าปุ๋ยอันนี้ที่เราทำเนี่ย ใช้ได้หรือยังให้สัมผัสดูอะค่ะว่าเขาร้อนไหม อย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ร้อนแล้วก็ ไม่มีกลิ่น ซึ่งถ้าเขาร้อนเนี่ยแสดงว่าการ การย่อยของเขายังไม่สมบูรณ์ยังคายความร้อนอยู่อย่างนั้นนะคะ จับดูจะรู้เลยว่าเขาเย็นแล้วก็ถ้าดมแล้วก็จะเป็นกลิ่นดินอย่างนี้เลยค่ะ ตัวนี้ถามว่าการใช้งานใช้ยังไง เออให้เอาไปท็อปหน้าต้นไม้อะค่ะโรยหน้าต้นไม้เอ่ออาทิตย์ละครั้งจะช่วยเพิ่มเอ่อ แร่ธาตุดินปุ๋ยให้กับต้นไม้ให้เจริญเติบโต นะคะ อันนี้อายุอายุการหมักก็อยู่ที่เอ่อ ยี่สิบวันสามารถใช้งานได้แล้วสังเกตได้เลยนะคะลองจับดูนะคะ แล้วก็เขาจะไม่แฉะ เขาจะแห้ง เนี้ยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เหม็นด้วยค่ะเป็นกลิ่นดิน พร้อมใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ทำไรอ่ะ
ก็ทิ้งอ่ะ
แล้วมันใช่ที่ทิ้งไหม
มันไม่ใช่อ่ะ
แล้วทำทำไม
ก็ขี้เกียจอ่ะมีอะไรมา
โตแล้วนะหัดมีจิตสำนึกบ้าง ก็ทำได้นี่ ช่วยกันเถอะครับ แยกขยะและทิ้งลงถัง
ฝุ่นและหมอกควัน พิษร้ายทำลายสุขภาพ ผลพวงจากฝีมือของมนุษย์ ผลกระทบที่ต้องช่วยกันแก้ไข ลดฝุ่น ควัน เพื่ออากาศบริสุทธิ์ของเราทุกคน
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สำหรับมุมนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์นะคะ การเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์จากของเหลือใช้ที่เรามองว่าเป็นปัญหามากๆอีกเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของหลอด หลอดพลาสติก ซึ่งบางคนยัง ลดละเลิกไม่ได้อะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็นำมาล้างทำความสะอาดได้จากกลุ่ม เพื่อนๆในสมาคมภัตตาคารไทยแล้วก็อีกหลายๆคนที่ทราบและเคยมาร่วมกิจกรรมกับลานใบไม้กับโครงการของเราในทุกๆวันพุธนะคะ ก็จะเก็บแล้วก็ล้างทำความสะอาดตากให้แห้ง จากนั้นก็เอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ พอเป็นชิ้นเหล่านี้แล้วเราก็เอามาเย็บเป็นหมอน หรือถ้าเราทำอันใหญ่หน่อยก็จะเป็นเบาะ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยติดเตียง อันนี้เนี่ยเราก็เอามาทำโครงการเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถใช้ได้จริงค่ะ อีกส่วนหนึ่งเรารับเสื้อจากเพื่อนๆที่ยินดีที่จะส่งมอบให้ โดยเอามาทำเป็นถุงผ้า จริงๆเริ่มแรกเนี่ยเป็นถุงยาก่อนถุงยาที่เราน่าจะได้ยินว่าต่อไปนี้ตามสาธารณสุขนะคะ ก็จะงดใช้ถุงพลาสติกกันแล้ว เราจะส่งไปให้สาธารณสุขตามพื้นที่ห่างไกล ในส่วนนี้เป็นส่วนของน้ำยาทำความสะอาดมาดิลักซ์ มาดิลักซ์เนี่ยเป็นน้ำยาทำความสะอาดโปรไบโอติกที่ใช้ พืชผลทางการเกษตรซึ่งเป็นพืชสดผลไม้สดแล้วก็สมุนไพร จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราใช้ภูมิปัญญาพื้นถิ่นร่วมกับหลักการทางชีวเคมีโดยใช้ Effective Microorganism ผ่านการจัดการอย่างถูกวิธีนะคะเข้าห้องแลบตรวจทดสอบเพื่อให้ได้ระดับของมาตรฐานน้ำยาทำความสะอาดโปรไบโอติกที่ดีที่สุดแล้วก็เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆที่จะเอามาแต่งเลยนะคะที่ลานใบไม้นี่ก็จะมี Refill Station ด้วยเป็นที่ที่ท่านสามารถนำ ภาชนะ มาใส่ น้ำยาเองได้นะคะก็สามารถที่จะมากรอกจากตรงนี้ได้เลยอยากได้เท่าไหร่ก็กรอกด้วยภาชนะของตัวเองนะคะแล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นหนึ่งตันแล้วค่ะก็อันนั้นอาจจะเหมาะสำหรับองค์กรนะคะด้วยน้ำยาทำความสะอาดเหล่านี้ส่งมอบถึงกับผู้ใช้ก็ถือว่าเราทุกคนได้เกื้อกูลกันและกันแล้วก็ได้ร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมไปในชีวิตประจำวันด้วย โครงการยิบอินซอย Less Waste เนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่เชื่อในเรื่อง Zero Waste และเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องตั้งเป้าถึงการให้ขยะหมดไปจากโลกนี้ เรามามองถึงตัวเราเองแล้วก็เพื่อนๆเราว่าทำยังไงที่เราจะลดขยะได้ด้วยสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้รู้สึกหนักใจเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้วันนี้มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราแล้วเราก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขกับสิ่งนี้ที่เราได้มาช่วยกันดูแลเรื่องการเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ให้อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราหลายๆคนได้ฝากเรื่องสิ่งแวดล้อมไว้กับทุกๆท่านนะคะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่เขาแวดล้อมอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหน ทำเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะทำมากทำน้อยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยถ้าให้เขาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ก็จะเกิดความยั่งยืน
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม อย่างนี้ต้องขอปรบมือให้กับแนวคิดของผู้บริหารบริษัทยิบอินซอยค่ะ ที่นำองค์ความรู้แนวคิดแล้วก็วิธีการมาปรับใช้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ง่ายๆเริ่มจากตัวเราคุณผู้ชมก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ ทั้งหมดนี้คือรายการโลกใสไร้ขยะค่ะ แล้วพบกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง